ลูกจรวดของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แบบนี้มันวิ่งเร็วโคจรต่ำเรียบพื้นแผ่นดิน การสกัดกั้นของอิสราเอลจึงบอกได้ว่ามันยาก คืออาจจะมีการสกัดกั้นได้แต่อัตราการหลุดก็มีมากเช่นเดียวกัน แล้วเวลาที่จะทำการปล่อยไม่ใช่ว่าปล่อยทีละเม็ด จรวดพวกนี้ถ้าเวลาปล่อยทีมันปล่อยกันเป็นหลักร้อยหลักพันเลยทีเดียว กลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์นั้นซึ่งถือว่าเป็นนักรบที่น่าเกรงขามที่สุดในบรรดาคู่อริของอิสราเอล และฮิซบอลเลาะห์ก็มีพื้นที่ตั้งอยู่ทางใต้ของเลบานอนแล้วก็อยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอล ที่ถูกประเมินว่ากลุ่มนี้นั้นมีกำลังพลค่อนข้างอย่างมากกว่ากลุ่มฮามาสหลายเท่า แล้วก็มีปริมาณเรื่องของอาวุธมากกว่าฮามาสหลายเท่า และจรวดบางลูกของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มีความสามารถเล่นงานอิสราเอลจนเกิดความวอดวายได้ และจรวดบางลูกมีการขนานนามว่ามันสามารถที่จะฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้โดยเฉพาะไอออนโดม ซึ่งการสกัดกั้นมันจะทำการสกัดกั้นได้ยากลำบากมากขึ้นถ้าจะนำมาเปรียบเทียบกับจรวดอื่นๆ ฮิซบอลเลาะห์น่าจะมีจรวดอยู่ในคลังแสงของตัวเองหลากหลายรูปแบบไม่ต่ำกว่า 150,000 ลูกหรืออาจจะมีปริมาณที่มากกว่านี้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่าอิหร่านนั้นก็ทำการส่งลูกจรวดแบบนี้ให้แก่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ แล้วก็มาจากฝั่งของซีเรียอีกรวมถึงว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็มีการผลิตจรวดขึ้นเอง ภายในดินแดนของตนเองโดยเฉพาะในเลบานอน ล่าสุดกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ใช้เครื่องร่อนบุกทางตอนเหนือของอิสราเอลมีสัญญาณเตือนภัยบริเวณพื้นที่สีแดง อิสราเอลกองกำลังป้องกันตนเองยืนยันว่ามีกองกำลังที่คาดว่าเป็นฮิซบอลเลาะห์บุกเข้าอิสราเอลทางตอนเหนือด้วยการใช้เครื่องร่อน ทั้งนี้ทางการอิสราเอลเปิดสัญญาณเตือนภัยตามพื้นที่ที่เป็นสีแดง สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลยิงตอบโต้กันไปมาโดยสมาชิกกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เสียชีวิต3ราย ในวันที่อิสราเอลทำสงครามทางด้านใต้กับกลุ่มฮามาส จับตาดูสถานการณ์ด้านเหนือของอิสราเอลซึ่งอยู่ติดกับตอนใต้ของเลบานอนฐานที่มั่นของฮิซบอลเลาะห์ สำหรับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก่อตั้งขึ้นในปี 1982 เพื่อต่อต้านการยึดครองพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนของกองทัพอิสราเอล อิสราเอลยกทัพเข้าเลบานอนเพราะไม่พอใจที่เลบานอนให้การสนับสนุนองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์ ที่นำโดยยัสเซอร์อาราฟัตโดยใช้เลบานอนเป็นฐานในการโจมตีอิสราเอล ผู้ที่ให้การสนับสนุนหลักในช่วงเริ่มก่อตั้งกลุ่มคืออิหร่าน ซึ่งในช่วงนั้นเพิ่งจะทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบกษัตริย์มาเป็นรัฐอิสลามได้สำเร็จ กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านถูกส่งเข้าไปที่นั่นเพื่อฝึกรบให้กับบรรดาสมาชิกของฮิซบอลเลาะห์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมชีอะห์ การสนับสนุนของอิหร่านทำให้กองกำลังฮิซบอลเลาะห์เข้มแข็ง จนสามารถขับไล่กองทัพอิสราเอลออกจากทางใต้ของเลบานอนได้จนหมด เมื่อปี 2000 ยุติการยึดครองของอิสราเอลที่ยาวนานกว่า 22 ปีได้สำเร็จ หลังจากนั้นฮิซบอลเลาะห์ก็ผงาดขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในการเมืองของเลบานอน สมาชิกของกลุ่มหลายคนได้รับเลือกตั้งมีที่นั่งในสภาและเข้ามามีตำแหน่งในรัฐบาลเลบานอนด้วย ในขณะเดียวกันฮิซบอลเลาะห์ก็ยังคงกองกำลังของตนเองไว้ และขณะนี้ถือว่าเป็นกลุ่มทางการทหารที่มีอิทธิพลที่สุดกลุ่มหนึ่งของประเทศ มีอาวุธที่ทันสมัยมากมายอยู่ในครอบครองโดยการดำรงอยู่กลุ่มมีลักษณะเป็นรัฐซ้อนรัฐ ที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่มในวันแรกคือยังคงถือว่าอิสราเอลเป็นศัตรูคนสำคัญ ความขัดแย้งและการตอบโต้กันระหว่างฮิซบอลเลาะห์และอิสราเอลยังเกิดขึ้นเป็นระยะระยะทั้งบริเวณแนวชายแดนและพื้นที่ที่เป็นผลประโยชน์ของอิสราเอล เช่นปีที่แล้วฮิซบอลเลาะห์ส่งโดรน3ลำเพื่อเข้าโจมตีเรือขุดเจาะก๊าซของอิสราเอล ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่ถูกยิงตกโดยเครื่องบินขับไล่และขีปนาวุธของอิสราเอล ลูกจรวดของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แบบนี้มันวิ่งเร็วโคจรต่ำเรียบพื้นแผ่นดิน การสกัดกั้นของอิสราเอลจึงบอกได้ว่ามันยาก คืออาจจะมีการสกัดกั้นได้แต่อัตราการหลุดก็มีมากเช่นเดียวกัน แล้วเวลาที่จะทำการปล่อยไม่ใช่ว่าปล่อยทีละเม็ด จรวดพวกนี้ถ้าเวลาปล่อยทีมันปล่อยกันเป็นหลักร้อยหลักพันเลยทีเดียว กลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์นั้นซึ่งถือว่าเป็นนักรบที่น่าเกรงขามที่สุดในบรรดาคู่อริของอิสราเอล และฮิซบอลเลาะห์ก็มีพื้นที่ตั้งอยู่ทางใต้ของเลบานอนแล้วก็อยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอล ที่ถูกประเมินว่ากลุ่มนี้นั้นมีกำลังพลค่อนข้างอย่างมากกว่ากลุ่มฮามาสหลายเท่า แล้วก็มีปริมาณเรื่องของอาวุธมากกว่าฮามาสหลายเท่า และจรวดบางลูกของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มีความสามารถเล่นงานอิสราเอลจนเกิดความวอดวายได้ และจรวดบางลูกมีการขนานนามว่ามันสามารถที่จะฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้โดยเฉพาะไอออนโดม ซึ่งการสกัดกั้นมันจะทำการสกัดกั้นได้ยากลำบากมากขึ้นถ้าจะนำมาเปรียบเทียบกับจรวดอื่นๆฮิซบอลเลาะห์น่าจะมีจรวดอยู่ในคลังแสงของตัวเองหลากหลายรูปแบบไม่ต่ำกว่า 150,000 ลูกหรืออาจจะมีปริมาณที่มากกว่านี้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่าอิหร่านนั้นก็ทำการส่งลูกจรวดแบบนี้ให้แก่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ แล้วก็มาจากฝั่งของซีเรียอีกรวมถึงว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็มีการผลิตจรวดขึ้นเอง ภายในดินแดนของตนเองโดยเฉพาะในเลบานอน ล่าสุดกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ใช้เครื่องร่อนบุกทางตอนเหนือของอิสราเอลมีสัญญาณเตือนภัยบริเวณพื้นที่สีแดง อิสราเอลกองกำลังป้องกันตนเองยืนยันว่ามีกองกำลังที่คาดว่าเป็นฮิซบอลเลาะห์บุกเข้าอิสราเอลทางตอนเหนือด้วยการใช้เครื่องร่อน ทั้งนี้ทางการอิสราเอลเปิดสัญญาณเตือนภัยตามพื้นที่ที่เป็นสีแดง สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลยิงตอบโต้กันไปมาโดยสมาชิกกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เสียชีวิต3ราย ในวันที่อิสราเอลทำสงครามทางด้านใต้กับกลุ่มฮามาส จับตาดูสถานการณ์ด้านเหนือของอิสราเอลซึ่งอยู่ติดกับตอนใต้ของเลบานอนฐานที่มั่นของฮิซบอลเลาะห์ สำหรับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก่อตั้งขึ้นในปี 1982 เพื่อต่อต้านการยึดครองพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนของกองทัพอิสราเอล อิสราเอลยกทัพเข้าเลบานอนเพราะไม่พอใจที่เลบานอนให้การสนับสนุนองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์ ที่นำโดยยัสเซอร์อาราฟัตโดยใช้เลบานอนเป็นฐานในการโจมตีอิสราเอล ผู้ที่ให้การสนับสนุนหลักในช่วงเริ่มก่อตั้งกลุ่มคืออิหร่าน ซึ่งในช่วงนั้นเพิ่งจะทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบกษัตริย์มาเป็นรัฐอิสลามได้สำเร็จ กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านถูกส่งเข้าไปที่นั่นเพื่อฝึกรบให้กับบรรดาสมาชิกของฮิซบอลเลาะห์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมชีอะห์ การสนับสนุนของอิหร่านทำให้กองกำลังฮิซบอลเลาะห์เข้มแข็ง จนสามารถขับไล่กองทัพอิสราเอลออกจากทางใต้ของเลบานอนได้จนหมด เมื่อปี 2000 ยุติการยึดครองของอิสราเอลที่ยาวนานกว่า 22 ปีได้สำเร็จ หลังจากนั้นฮิซบอลเลาะห์ก็ผงาดขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในการเมืองของเลบานอน